ฉันเป็นคนไทย I'm Thai และถ้าฉันเป็นคนจีนนะคะ จะพูดว่ายังไง I'm Chinese ไม่ใช่ I'm China นะคะ ถ้า China จะแปลว่าประเทศจีนค่ะ มาลองฝึกประโยคภาษาอังกฤษกันดูนะคะ เดี๋ยวครูหนุนพูดภาษาไทย แล้วลองแปลดูนะคะว่าเราใช้ถูกหรือยังนะคะ ในการพูดสัญชาติ ฉันเป็นคนญี่ปุ่น I'm Japanese ไม่ใช่ Japan นะคะ Japan เป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะ ฉันเป็นคนเกาหลี I'm Korean ไม่ใช่ Korea นะคะ ถ้า Korea จะแปลว่าประเทศเกาหลีค่ะ ฉันเป็นคนฝรั่งเศส I'm French ไม่ใช่ France นะคะ ถ้า France จะเป็นประเทศฝรั่งเศสค่ะ ฉันเป็นคนอเมริกัน I'm American ไม่ใช่อเมริกานะคะ ถ้าอเมริกาจะเป็นประเทศอเมริกา อันนี้ไม่ยากเนาะ เพราะเราเรียกว่าอเมริกันกันอยู่แล้วนะคะ ฉันเป็นคนแคนาดา I'm Canadian คนแคนาดานะคะ ถ้าแคนาดาจะเป็นประเทศค่ะ ฉันเป็นคนอียิปต์ I'm Egyptian ไม่ใช่อียิปต์ อียิปต์นะคะ อียิปต์จะแปลว่าประเทศอียิปต์ค่ะ Egyptian ก็จะเป็นคนอียิปต์ค่ะ คราวนี้ลองเปลี่ยนจากฉันเป็น เป็นเขาเป็น เขาเป็นคนอเมริกัน He is American ทำไมใช้ is นะคะครู เพราะว่า he จะต้องใช้ is คู่กันค่ะ ถ้าบอกว่าเขาเป็นคนเกาหลีล่ะ He is Korean เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมมันถึง I am เพราะ I คู่กับ am ฉันเป็น พอ he ก็ต้องเป็น he is เขาเป็น แล้วก็ตามด้วยสัญชาตินะคะ อย่าใส่ประเทศนะ ไม่งั้นจะแปลว่าฉันเป็นประเทศไทย เขาเป็นประเทศอเมริกานะคะ I am ฉันเป็น ถ้า he ก็เป็น he is เขาเป็น ถ้าเธอผู้หญิงก็เป็น she is เธอเป็น แล้วข้างหลังเนี่ยจะต้องใส่สัญชาตินะคะ ไม่งั้นความหมายจะเป็นฉันเป็นประเทศไทย เขาเป็นประเทศอเมริกา เธอเป็นประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ในการใช้เรื่องประเทศและสัญชาตินะคะ อยากรู้ประเทศไหนอีกก็พิมพ์บอกไว้ได้นะคะ สนใจคอร์ส สามสิบ วันฉันจะเก่งภาษาอังกฤษกับครูหนุนนะคะ เรียนกันไปเลย สามสิบ วันก็ลงเรียนได้เลยนะ เริ่มวันที่ สิบห้า สิงหาแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเองจ้า บาย